เอาเรื่องอย่างวะ ยิงอย่างแรงเลยอะแล้วก็นอบอะ ยิงทีละนัดว่ะนึกว่าโก้เหรอ สองตัวฮะ แป๊ก เสียงกระสุนกระเทาะหัว ปัง ปังปัง ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ พี่ ลงไงวะ ลงนี่แล้วกัน ไม่ได้ยินเสียงตรงนี้วะ ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนเหรอครับ ขึ้นทางนี้แน่นอน คุณตี้ว่ะ
Nope.
สวัสดีครับ น่าจะยังเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะเพราะว่าไอ้สองตัวเมื่อกี้อ่ะ มันเป็นคุณภาพกับตัวแรกที่เรายิงเว้ยเดี๋ยววนหาก่อน ลองวนหาสักรอบอาจจะอยู่ห้องใต้หลังคาก็ได้ เอ้า วัด <laughs> อะไรของมึงเนี่ยนั่งฟาร์มคนเดียวได้เหรอทำไมไม่เรียกอ่ะจะได้ช่วยกันเก็บของ แตกหนึ่ง ขาแตกขาแตก ขาแตก เราบอกแล้วอย่าหลบใต้เต็นท์เดี๋ยวขาแตก ยิงหัวไม่โดนเลยวะ <laughs> ยิงหัวไม่โดนเลยอ่ะเกมแรกไม่ช่ำเลยว่ะ อ่อนแออ่ะ อย่าไปบอกใครนะว่าเราเล่นได้แค่นี้อ่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวทิ้งกับระเบิดไป เมื่อกี้ยิงนิ้วโป้งเปิดเลยอ่ะ สวัสดีครับ อุ้ยขาคู่ เห็นแล้วอยากเล่นเลยวะ เอาไว้เกมหลังแล้วกันนะ ผมว่าโคโน่มันก็ถามว่าติดใจไหมตั้งแต่ลองฝึกเล่นโคโน่มา ก็มันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้แย่แต่ถามว่า สุดท้ายเดี๋ยวคงไปเล่นอารมณ์เหมือนเดิม คงไปเล่นอารมณ์เหมือนเดิมอ่ะผมคงไม่เล่นโคโน่หรอกแล้ว patch หน้าโคโน่ก็ปรับใหม่ด้วยก็คงกลับไปเล่นโคโน่เหมือนเดิม <laughs> เอ้ยกลับไปเล่นอารมณ์เหมือนเดิม เดี๋ยวกลับไปเล่นอารมณ์เหมือนเดิมครับ patch หน้า เพราะว่า cooldown มันก็เปลี่ยนใหม่เป็น170วิถูกป่ะ ก็น่าจะขนลุกกันพอ น่าจะแบบนานอะกว่าจะได้ใช้ทีนึงอะ170วิ เกือบ3เท่าเลยนะผมว่านานนานพอสมควรเลยอะ มันไม่มีใครยิงจริงนะมีไม่ได้คนนี้ เหงาเกินไปปะเนี่ย ไม่มีใครยิงเลยอะ เนี่ยดูดิ ไม่มีใครอะ เหงาจุงเบยไม่มีใครยิงเลยว่ะ เหงาอ่ะ <laughs> เหงาอ่ะมันไม่มีใครยิงเลยอ่ะ นี่คืออะไรครับเนี่ยเก็บต้นหาเหรอ อ้าว ไปแล้วเหรอไปไหนอ่ะ อุ้ยไม่ไหน อุ้ย อุ้ย มันเอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่องจังวะ ยิงอย่างแรงเลยอ่ะแล้วก็นอบอ่ะ ยิงทีละนัดว่ะนึกว่าโก้เหรอ เขายิงงัดหัวว่ะทุกคน ถึงโดนหัวไปก็ไม่น่าจะตายหรอกมั้งหมวก3ระยะนี้ตายปะ ปกติระยะใกล้มันตายว่ะทุกคนผมลืมแล้วว่ะ ลองแบบระยะใกล้ๆกว่าจะได้ score kill นะ มันบ้านมีตัว ว้าว เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจ้าจ้าจ้า สองตัวฮะ เสียงแบบเสียงกระสุนกระเทาะหัว ปัง ปัง น่าจะยังมีคนอยู่นะ ไอวอลมี8ลูกฮะ อยู่บนบ้านหรือเปล่า แป๊ก แป๊กเอาตายง่ายจังอะ ไปเรื่อยเพื่อนมาชุบไป ตายง่ายเกินเอาใหม่ ตึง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  เอากดออกใช่แล้ว อยู่ตรงนี้เปล่าวะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรน่ะ แป๊ก ตัวสุดท้าย ใช่ปะน่ะ อ๋อเจอละ แป๊กแป๊ก แป๊กไม่โดน ตรงนี้แน่ ตรงนี้ดีกว่า แป๊ก อุ้ยวางเป้าแม่นเหมือนกันนะครับเนี่ย อิ่มน้ำอ่ะ <laughs> เริ่มอิ่มน้ำแล้วทุกคนกินน้ำเยอะเกินวันนี้ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู